มือใหม่หัดปลูกน้ำเต้าค่ะ น้ำเต้านี้ไม่ใช่พันธุ์ไฮบริดนะคะ สามารถต่อยอดได้นะคะ ขอมานะคะ ขอมาจากโรงเรียนแล้วก็มาฝึกปลูกเองค่ะ ปลูกวันที่ ปลูกวันที่หกมกรา ตอนนี้วันที่ วันที่ วันที่เก้า เก้า เก้ามีนา เริ่มให้เห็นผลผลิตแล้ว แล้วก็มีปีนี้จะไม่ค่อยมีแมลงวันทอง อ่าในการ มาเจาะปกติแมลงวันทองจะเจาะเจาะแล้วก็ลูกก็จะเป็นหนอน ปีนี้เหมือนไม่มีแมลงวันทองนะคะ กำลังให้ผล ผลนี้ก็อยู่ในประมาณสองสัปดาห์สามสัปดาห์ยังไม่โตเต็มที่ เมื่อวานนี้ให้ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้าไปนะคะ ไม่ได้ฉีดยาอะไรนะคะ ก็จะมีเพลี้ยขึ้นนะคะลดทดลองดูเอาผงซักฟอกมาผสมกับ ปุ๋ยปุ๋ยคอก แล้วก็คนคนคนแล้วก็เอามา ราดตรงมดที่มันมีไอเป็นตัวพาหะนำเชื้อไอ อะไรอ่ะ เชื้ออะไรเชื้อเพลี้ย มีตัวเพลี้ยขึ้นมาก็ไปราดก็ประมาณ สองสาม วันก็มาราดที สองสาม วันก็มาราดทีนะคะ ผลปรากฏว่าออกมาอย่างนี้นะคะ สวยอยู่นะคะ ผงซักฟอกก็ทำให้ต้นสวยเหมือนกัน ลูกกำลังห้อย ใช้ไม้ไผ่ในการทำซุ้ม เพราะว่าลองทำดู เพิ่งฝึกทำนะคะ ลูกยังไม่สวยเท่าไหร่ ลูกยังเล็กๆอยู่ แต่ว่าพันธุ์จริงๆมันเป็นพันธุ์ใหญ่ ก็มาฝึกทำเอา ฝึกทำไปเรื่อยๆ เผื่อปีหน้าดีขึ้น